สถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ทั่วโลกนะคะจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อตอนนี้ทั่วโลก 73 ล้าน3แสนคนแล้วค่ะสหรัฐอเมริกานะคะในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาถึง 200,000 คนส่วนที่อังกฤษค่ะต้องประกาศใช้มาตรการล็อกดาวน์อีกรอบภายหลังจากที่ทางรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของอังกฤษนายแมตต์แฮนค็อกเปิดเผยว่าพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่มากกว่า 1,000 คนอยู่ทางตอนใต้ของอังกฤษโดยพบในพื้นที่ท้องถิ่นต่างๆอย่างน้อยๆ 60 แห่งซึ่งยังไม่ทราบขอบเขตของการแพร่ระบาดอย่างชัดเจนแล้วก็ยังไม่ทราบได้ว่าไวรัสที่กลายพันธุ์นี้จะส่งผลต่ออาการของโรคให้เปลี่ยนไปอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นแล้วรัฐบาลจะยังคงยกระดับการล็อกดาวน์ในกรุงลอนดอนรวมไปถึงปริมณฑลให้เป็นระดับสูงสุดซึ่งจะเริ่มมีผลบังคับใช้แล้วในวันพรุ่งนี้โดยทางการจะห้ามประชาชนสังสรรค์ภายในอาคารสถานบันเทิงและร้านอาหารต้องปิดให้บริการชั่วคราวยกเว้นในลักษณะของการสั่งซื้อแล้วนำกลับไปทานที่บ้านค่ะ ส่วนสหรัฐอเมริกาได้เริ่มรับวัคซีนต้านโควิด -19 แล้วทั่วประเทศและเริ่มฉีดให้กับประชาชนแล้วเช่นกันโดยวัคซีนเข็มแรกค่ะได้ฉีดให้กับนางซันดราลินซีย์พยาบาลประจำโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในนครนิวยอร์กโดยมีการถ่ายทอดสดการฉีดวัคซีนดังกล่าวด้วยทางรัฐบาลตั้งเป้าจะฉีดวัคซีนให้ประชาชนได้ราว 100 ล้านคนภายในเดือนเมษายนปีหน้าซึ่งก็จะเริ่มจากกลุ่มบุคลากรทางด้านการแพทย์ราว 21 ล้านคนจากนั้นค่ะก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุราว 3 ล้านคนก่อนจะฉีดให้กับประชาชนทั่วไป ส่วนที่แคนาดานะคะได้เริ่มโครงการฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 แล้วเมื่อวานนี้ได้การฉีดให้กับบุคลากรทางด้านการแพทย์และผู้สูงอายุตามบ้านพักคนชราซึ่งทำให้แคนาดานั้นกลายเป็นประเทศที่ 3 ในโลกที่ฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 ของทางไฟเซอร์ที่ร่วมกันพัฒนากับทาง BioNTech ค่ะโดยการฉีดวัคซีนโดสแรกนี้มีการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ด้วยซึ่งก็เป็นการฉีดให้อนิต้า ไกวเดนเกนเธอเป็นพนักงานสนับสนุนส่วนบุคคลที่ศูนย์เรไกเซ็นเตอร์บ้านพักคนชราที่ไม่หวังผลกำไรในนครโตรอนโต โดยเธอบอกนะคะว่ารู้สึกตื่นเต้นที่ได้ฉีดวัคซีนเป็นคนแรกส่วนผู้ที่รอวัคซีนคนต่อไปก็คือเพื่อนร่วมงานของเธอซึ่งเธอก็บอกว่าขอบคุณที่ทำให้พวกเธอได้รับวัคซีนที่รอคอยมานานค่ะ ส่วนถ้ามาดูสถานการณ์ในเมียนมาประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะตอนนี้มีการขยายมาตรการล็อกดาวน์ในเมืองมันดาเลย์ออกไปอีกครั้งยาวไปจนถึงสิ้นปีค่ะส่งผลให้ร้านอาหารต่างๆให้บริการได้เฉพาะแบบการซื้อกลับบ้านเท่านั้นรวมถึงขยายการเคอร์ฟิวในช่วงเวลากลางคืนตั้งแต่ 24 นาฬิกาไปจนถึง 4 นาฬิกาโดยเมียนมาพบผู้ป่วยติดเชื้อรายวันเพิ่มขึ้นมาอีก 1,170 คนทำให้มีผู้ป่วยสะสมแล้วทั้งสิ้น 109,000 คนเสียชีวิตสะสม 2,292 คนค่ะ สำหรับจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ทั่วโลกนะคะตอนนี้อยู่ที่ 73 ล้าน3แสนคน โดยจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นกว่า 1 ล้านคน ใช้เวลาไม่ถึง 2 วันเท่านั้น สหรัฐอเมริกาค่ะ พบผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มกว่า 200,000 คนทำให้มีตัวเลขผู้ป่วยสะสมตอนนี้ 17 ล้านคนแล้ว ส่วนอินเดียนะคะ พบผู้ป่วยติดเชื้อสะสมเกือบ 10 ล้านคนแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยล่ะค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรายการสด อย่าลืมนะคะ เพียงแค่เข้าไป Facebook TNN Live ค่ะ และยังมีช่องทางอื่นๆ ที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ เพียงแค่กดลิงก์บริเวณใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ